เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกับผมจิ๊บนะครับนะวันนี้ก็มาเล่นเกม toywars อีกครั้งนะครับผมนะวันนี้วันอังคารนะครับนะ ความจริงวันเนี้ยผมอยากเล่นเกม Toy ความจริงอ่ะผมจะเล่นเกม Hexen เป็นเกมแนวยิงหุ่นยนต์ แต่ว่า เล่นไม่ได้ครับ <laughs> เสียใจมากเป็นเกมแนวหุ่นยนต์ไงที่หุ่นยนต์แล้วสู้กันแล้วก็ยิงกันนะครับผมนะเป็นเกมที่พี่โน้ตนะครับแนะนำมาให้เล่นกันนะครับเป็นเกมแนวนะเป็นเกมใน Steam นะครับผมนะก็ต้องไปโหลด Steam ก่อนแล้วโหลดเกม Hexen มาเล่นครับเป็นเกมเล่นฟรีนะจ๊ะไม่เสียตังค์แต่ทำไมผมเล่นไม่ได้อะผมเล่นไม่ได้จริงๆนะครับผมไม่รู้เพราะอะไร มันไม่ support Windows แปดหรือเปล่านะอืมไม่รู้นะแต่ก็ รอไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเพิ่งเปิดให้เล่นฟรีได้ไม่นานนี้เองครับผมนะ เสียใจมากอยากเล่นจริงๆ <laughs> อยากร้องไห้ครับผมนะไม่เป็นไรก็เลยมาถ่าย toywars เป็นการแบบแก้แก้เคล็ดนะครับเป็นแก้เคล็ดแก้ดวงอะไรอย่างนี้นะครับผมนะ มา เออบทปล่อยอารมณ์เรามาเล่นเกม toywars ดีกว่าวันนี้เลเวลผมต้องอัพถ้าไม่อัพผมไม่จบ นะครับ โอ้โห จัดหนักจริงๆนะครับผมนะวันนี้แล้วก็มีคนคอมเมนต์มากมายนะครับว่าอยากเห็นผมเล่นเอ่อไซมอนนะครับนะผมก็เลยจัดหนักครับนะ จัดให้ เล่นเลยใช้ไซมอนเนี่ยแหละเล่นเลยนะครับอาวุธอาวุธก็มีแค่นี้แหละนะโอเคไปเฮ้ยมีด่านไหนน่าเล่นไหมวะเนี่ยด่านนี้แหละ เนี่ยเออเออเฮ้ยเนี่ยเนี่ยดีดีดีไปเลยเว้ย นะครับนะเออเดี๋ยววันนี้ปรับเสียงหน่อยให้มันเบานิดนึงเสียงเกม รู้สึกว่าคลิปที่แล้วนี่เสียงเกมนี่มันจะ ลั่นเกินไปนะ โหจะแหกซะก่อนเนี่ย วันนี้ก็เลยไปปรับปรับเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เสียงดังลั่นไปหนึ่งหูจะแหกก่อนนะครับนะ เอฟเฟกต์เสียง นี่ไง เออ รู้สึกว่าไอเสียงปืนเนี่ยแหมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์เสียงปืนนี่มันจะลั่นสุดๆเลยนะ เล่นซะไม่ได้ยินเลยอ่ะ โห kill หน่อยก็ได้เถอะ last kill มาสามแล้วเนี่ย ฆ่าใครไม่ได้เลยเนี่ย วันนี้ขอชนะชนะเถอะ นะคลิปเนี้ยผมขอชนะเถอะอีกคลิปที่แล้วนี่แพ้สองนัดรวดเลย <laughs> ไปสู้กับเทพนะครับ เออเฮ้ยเฮ้ยได้ได้แบตเว้ยเอาแล้วไง เอาสิเอาสิเออเออเดี๋ยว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 เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยก่อน นี่
ว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
เฮ้ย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 ใจเย็นโอ้ ใจเย็นสิครับแหม จะมาหาผมเฉยเลย แหมมายืนยิ้มอย่างเนี้ยนะครับผม นะ เออเฮ้ยร้อยห้าสิบแล้วเนี่ยโว้ยคลิปนี้น่าจะยาวว่ะ เฮ้ยก็ดีดิ เอาดิเอาดิวันนี้เวทต้องอัพไม่อัพกูไม่จบ <laughs> เป็นไงโหดสัตว์ <laughs> พูดพูดแบบนะครับนะ เอาดิ เออลูกหมูสามตัว อะไรอะไร โอ้โอ้โหตายครับ โอ้โหปิงสี่ร้อย แม่เน็ตเจ้าไหนวะเนี่ย <laughs> นะครับนะ นี่ไงยิงยิงยิงครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนหมด กระสุนจะหมดก่อน อืมอืมกูยิงมาตั้งเยอะแล้วนะ โอ้โหตาย ไรเฟิล นี่เดี๋ยวนี้เวลน้อยๆนี่มันได้ได้แต่ปืนนี้เหรอเนี่ย ไรเฟิลนี่มันเป็นไรเฟิลทองคำนี่เป็นปืนคูปองนะ ต้องต้องต้องลุ้น ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยว ไอ้เวลห้านี่ก็ปากหมาจริงๆเลยอะไรเนี่ย เรื่องมากนี่ก็ขี่ติวเลย <laughs> เอออ้าวตายอีกกู เออ โอเคเดี๋ยวนี่ไงยิงแม่งเลย โอ้โหพูดสปากหมามากนะครับผม เอาดิ ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วเด็กเด็กเกรียนจะเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นฮอนนี่เราจะเกรียนต่างประเทศเกรียนกับฝรั่ง <laughs> นะ นี่ไงหัวขาด โอ้ย เอาสิเอาสิ อ่ะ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 ถอยก่อน นี่ไม่ได้โบกเลื่อนเลยนะ โอ้ตายเรียบร้อย <laughs> เออ เอาดิเอาสิมาดิ โอ้โหโอ้โหโอ้หมดหมดกระสุนกระสุนหมด อะไรเนี่ยอ้าวอ้าวไปไหนเนี่ย เด็ดเจ้าไหนวะเนี่ยแหลกจุง ไม่ใช่ผมนะคนอื่นนะฮะ เออ ยิงนี่ไง โอ้ยหมดหมด ฮู้ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเอเวลห้านี่แม่งปากปากหมาเหลือเกินเนี่ยเดี๋ยวขอบล็อกการสนทนาแป๊บหนึ่งนะ บล็อกได้นะ โอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ จะได้ไม่ต้องประสาทแดกกับมันนะครับนะ <laughs> ไร้ความปราณีครับผมสำหรับผมนะครับนะใครด่าอะไรผมก็เสียประจานหมดแหละครับ ชัวร์นะครับผม ไม่เป็นไรครับคนเลวคนเทพอะไรเนี่ย ชอบด่าเนี่ยก็ ไปไกลๆเถอะครับนะตอนนี้ผมไม่ได้ยินที่คุณทีมแล้วแหละครับ คุณจะคุณคุณจะด่าผมอะไรผมก็ไม่ได้เห็นไม่เห็นแล้วแหละนะ <laughs> อ่า เอ้ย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 อะไรครับนี่ไงเอ้ยแค่ศูนย์ได้เว้ย อะไรครับจะวิ่งไปไหนครับแหม โอ้ เฮ้ย เอ้ยโด เสียใจไม่ได้ไม่ได้คิวเลย <laughs> นี่ไง โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบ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 แหน่หลบดิจิตอลสุดยอดเดี๋ยว เฮ้ยมีเทพมาช่วยเว้ย <laughs> รอบที่แล้วนี่ คือแพ้ครับโอ้โห ไม่ไหววะ ครับหลบอยู่นี่เองครับผมนะ เฮ้ยเดี๋ยวนี่ไง ตบเอียนแตก เอ้ยร้อยคิวแล้ว นี่ ไงโอเค เฮ้ยอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหม นี่ไงยิงหน้าด้านๆเลย <laughs> ชั่วนะครับสารเลวขั้นเทพ เดี๋ยวเฮกเคนเนี่ยเกมหุ่นยนต์นี่เดี๋ยวผมจะเอาไว้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ถ้าหนึ่งสัปดาห์นี่ ยังเล่นไม่ได้นี่เดี๋ยวผมจะลบทิ้งเลยนะ ลบตัวเกมทิ้งซะเลย <laughs> ลบเปล่าๆไดเวอร์ผมเนี่ย นี่ไง โอ้ยเล่นกับหมู <laughs> ก็จริงเนาะโอ้ โหดเนี่ยเวลห้าสองเนี่ย ส่วนผมละจะเวลสี่เจ็ดแล้ว มาดิโอ้โห นี่นี่อ๋อโถกระสุนหมดเสียใจมาก นี่ไงตายก่อน อ่า โอ้โหเฮ้ยดินี่เวลสูงนี่ได้ไรเฟิลโกดแล้วเหรอเนี่ย โอ้ไม่ยุติธรรมมากเลย ตายซะ โอ้โอ้โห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 ไม่ดีแล้ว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  นี่ไงเออเออ เอ้ยได้เว้ย โอ้โหเรียบร้อยครับตายครับ สิบห้าคิวสิบห้าตายหกโอเค โอเคไม่ว่า เดี๋ยวนี้เวลน้อยๆนี่ได้ปืนดีแล้วเนาะ อ่าตายซะ <laughs> ไม่เหมือนผมเลย ตอนยังเวลน้อยๆนี่ปืนดีๆแบบนี้ไม่เคยได้เลย ส่วนมากจะเป็นปืนเขียวเนี่ย เสียใจมากเลย ไม่เป็นไรช่วงนั้นยังเป็นช่วงยุค toywars ยุคแรกนะครับนะ ยุคแรก อันนี้เป็นยุคยุคอะไรอะยุคกลาง <laughs> เออ เอาเอาเอ้ยเอ้ยโอ้โห งงอากาศ โอ้โห กระสุนหมด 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 นี่ไง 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 ตาย เออเว้ยเว้ย จีจียังไง นี่ไง นี่สองดอก โอ้ย ตายไว้ได้ไว้ เอ้ย คิวเดียวเว้ย ก็จะได้แหละ เออ อู้ ทัพสวรรค์พิชิตสุด ช่วยอยู่ยี่สิบสองเหรอ เราช่วยเท่าไหร่อ่ะ เออ โอ้ย ช่วยสิบห้าเว้ย เอ้ย เยอะดีว่ะ <laughs> เฮ้ย เวลอัพแล้วว่ะ โอ้ย เวลอัพแล้ว ได้ตังค์ประมาณ เออ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับนะ เฮ้ย ดีเว้ย โอ้โห รู้สึกว่า ดูดีมีเกียรติ มีชาติสกุลขึ้นเยอะเลย <laughs> เวลอัพแล้วโว้ย ทำไมดีใจจุงเบยนะครับนะ ดีใจแบบ หลอนๆนะครับนะ หน้าตาหลอนๆ อะไรหลอนๆไม่หมดนะ เออ เอาอีกสักดอกหนึ่งไหม เอาอะไรดีอะ เอาอะไรที่มันแบบจบเร็วๆอะ จบเร็วๆ เพราะผม เออ ไอ้นี้ ยี่สิบคิว โอ้ย ไม่สะใจอะ ด่านไหนวะเนี่ย อ้าว งงอีก <laughs> ถุย อะไร โอ้โห สไน สไนเหรอ ไม่เอาอะ โนเวล ห้าสิบบวก แล้วโนปอง ห้าสิบบวก โอ้โห มีโน โนเยอะเนาะ โนอะไรเนี่ย ช่างมันครับ ไม่สนใจ อะไรอีกวะ เฮ้ย ด่านมันน้อยอ่ะ เออ เอาดิ ไม่มีด่านไหนเลยอ่ะ อืม เออ <laughs> หาห้องมันก็อย่างนี้แหละครับ อืม ซอมบี้กี่รอบวะ เจ็ดรอบเหรอ เจ็ดรอบเองอะ อืม เอ้ย ตีเหรอวะโธ่ ตีเถอะ เดี๋ยว โนปองใช่ไหม งั้นเอาอย่างอื่นก็ได้ นี่เลื่อยไฟฟ้า <laughs> นะครับนะ โอเค ไป เออ เล่นโหมดตีดีกว่าครับผม เรามาตีดีกว่านะครับ อ่า
Trust has been returned with betrayal.
วันนี้ผมจะใช้แต่ไซมอนนะครับนะเป็นการที่ดูดีที่สุดนะครับ นี่นๆมันจะขึ้นมาเคลียร์กับผมแล้ว นี่ไง เออ จะขึ้นมาเคลียร์กับผมก็ได้นะ <laughs> แหม นี่ไง เออ เฮ้ย ได้เว้ย <laughs> ได้เว้ย
A strong will conquers all.
อ่าไป
A strong will.
นี่ไง ตายครับ <laughs> ตั้งใจที่จะโดนอยู่แล้วแหละนะ เออ
A strong will conquers all.
อ่า เฮ้ย เฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าวเออ ไม่ได้เล่นนานก็เลย <laughs> ตื่นเต้นนิดนึงน่ะ <laughs> นะ
A strong will conquers all.
นี่ไง นี่ไง ไม่โดน ไม่โดน วู้ ยังไงเนี่ย งงอากาศอีกแล้วเรา แหม ช่วงนี้คือ
A strong will conquers all.
อืม อืม เออ อืม อืม โอ้โห โอ้โห ฆ่ากันมัน โลกนี้มันโหดร้ายทารุณกับผม นะครับ นี่ไง นี่ไง ตายครับ เออ นะครับ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย
My trust has been returned with betrayal.
เดี๋ยว คลิปหน้านี่ เดี๋ยวหาเกมอื่นมาเล่นละ <laughs> เกมอะไรอ่ะ เอ็กเคนก็ยังเล่นไม่ได้อีก
Trust has been returned.
โอ้โห อะไรวะ เสียใจมากเลย โอ้โห ทำร้ายกับคนที่ไม่มีไม่มีทางสู้นะครับนะ แหม <laughs> เฮ้ย เทคก็มาช่วยหน่อยดิ ผมเล่นไม่เก่งอ่ะ ผมกากไม่อยากตายฮะโธ่ นี่ไง เฮ้ย เก็บ เออ ได้หรือเปล่าวะ
My trust has been returned with betrayal.
อือหือ เออ โอ้โห เสียใจมาก จะตีอยู่แล้วเชียว ใครมาขวางทางวะเนี่ย <laughs> โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเจ้ากันไปครับ เอ้ยโดเรียบร้อยครับโด เฮ้ย เอาดิ เอาดิ มาดิ เออ เอาสิ เอาสิ ก็อะไรเนี่ย กำลังจะโม้อะไรเนี่ย มาตีเฉยเลยเนี่ย โอ้ เหลือสี่สิบเลย ก็เมื่อประมาณสามวันก่อนนะครับนะ เสาร์อาทิตย์จันทร์ที่ผ่านมานะครับนะ ทุกคนคงสงสัยว่าผมเนี่ยหายหัวไปไหนนะครับ ก็ เล่นฮอนนะครับ แล้วก็ อีกวันหนึ่งก็ ดูฮอนนะครับ โอ้ดูฮอนแหละเชียร์ทีมโปรดของผม สนุกมากนะ เออ ดูตั้งหลายชั่วโมงนะครับนะ
สองดอก
<laughs> ดูตั้งหลายชั่วโมงอ่ะ ตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่มอ่ะ เชียร์ทีมโปรดผมนะครับนะ เออ ยังไงครับ
That's all you got?
อ่า เออ เฮ้ยเฮ้ยได้เว้ย ไม่ได้ หมายถึงว่าพวกเขาได้นะ
Ha, come on.
เดี๋ยวจบนี่แล้ว เดี๋ยวผมจะไปเล่นฮอนต่อละ เดี๋ยวจะไปเกียน เกียนฝรั่งต่อ <laughs> เมื่อวานนี้ผมไปเล่นฮอนแล้วไปเกียนฝรั่งนะ ไปเล่นเซิร์ฟสิงคโปร์อ่ะ เออ เล่นเซิร์ฟสิงคโปร์โคตรหนุกเลย <laughs> นะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็น แหม ผมกำลังโม้เรื่องฮอนอยู่เลย เออ เออดิ มาสิ มาสิ ไม่เราทำไม่ได้ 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 เอ้ย ถุย <laughs> โอ้ย ไม่น่าเลย
A strong will conquers all.
เอ อ นะ เอ้ย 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 โอ้ จะ จะฟันหลังหน่อย โอ้โห เสียใจมาก โอ้โห นะ เฮ้ย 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 เอาดิ เอาสิ ไหน มันจะมาฝั่งไหนวะเนี่ย นะ เฮ้ย โดด อื้อหือ แหม จังหวะไม่ค่อยสวยนะครับนะ
A strong will conquers all.
เออ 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 ไม่ขึ้นเว้ย แหม มีหลอกครับ แหม ต้องหลอกนะครับ หลอกพูดตัวเองก็ดีเหมือนกันนะครับ นี่ไง โดน เอ้ย เออ เอ้ย อะโดม ไม่ เออ ไม่โดน อ้าว เจ็บแล้วเว้ย เจ็บแล้วเว้ย เออ เออ โอ้ย โอ้ย เหนื่อยนะเว้ย พอเถอะ โอ้ย ประสาทจะแดก เออ เอา มั่วแล้ว ไปแล้ว ตีหลายทีเนี่ย ตีไม่โดนเลย
On my way.
โอ้โห อ่า จบแล้ว โอเคครับ แพ้ครับ ไม่เป็นไร เมื่อกี้ชนะแล้ว วันนี้แพ้บ้างไม่เป็นไรเนาะ เออ วันนี้เวลอัพแล้ว เอ้ย ดีใจ หนึ่งค่าเจ็ดตายหก เอ้ย ดีเว้ย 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 ช่วยเหลือหนึ่ง โอ้โห โอเค ดี นะครับ เอาละ จบ พอละ <laughs> ยังเสียใจไม่หาย เล่นเฮเคนไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ ตอบไม่ได้ นะ เออ เดี๋ยวของจะเต็มซะก่อน เวลาสุ่มอะไรนี่ต้องระวังให้ดีนะ ไม่อย่างนั้นนี่ของเต็มนี่อดเลยนะครับผม นะ เอ้ย ต้องการเท่าไหร่วะ อีกสอง โอเค ค้อนทองเนี่ย นานๆค่อยสุ่ม <laughs> ผมเป็นคนที่ประหยัดนะครับ พวกเงินทองอะไรเนี่ย ช่วงนี้จนจนนะ <laughs> จนจน เออ สวัสดีด้วยนะครับผมนะ แหมใครโชคดีนะครับ นะ ได้ออกคลิปนะครับ แบบไม่ทันตั้งตัวก็ ก็ ไปแฮปปี้ได้เลยนะครับนะ โอเค วันนี้จบคลิปนะครับนะ เออ ก็โอเค อะไรเนี่ย เล่นโหมดนี้แล้วเราพอเถอะ อ่า วันนี้ลาไปก่อนครับผมนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับนะ ไซมอนก็ ผมเล่นให้ดูแล้วนะครับนะ สนุกนะ <laughs> ชอบดี วันนี้ไม่ได้บวกอะไรเลย ซินดี้เหรอ ไม่ดูในคลิปผมดิ มีตั้งเยอะตั้งแยะ เออ นะครับผม ไปละ ไปแล้วเดี๋ยวอัพลง YouTube แล้วจะได้ไปดูเบลิเฟอร์กับเอ่อการ์ตูนต่อนะครับนะ ส่วนเฮเคนนี่เกมหุ่นยนต์นี่ไม่รู้ว่าจะปล่อยเอาไว้หรือเปล่า หรือไม่ก็ทิ้งนี่เลย ลบไปเลยวันเนี้ยเออถ้ามันเสียลมมากนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ถ่ายคลิปหรอกวันนี้ถ่าย เออเดี๋ยวลง YouTube แป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้ดูแล้วแหละ สองสามชั่วโมงได้ดูแน่นอน เอาละลาไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมนะ เดี๋ยวไปดูการ์ตูนต่อแล้ว เดี๋ยวจะไปเกียนฮอนต่อแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย